ความรู้สึกหลังดูจบนะครับผม อันนี้อาจจะมี spoil เนื้อเรื่องนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องอยากพูดอะก็เลยจะ spoil นิดนึงนะครับ ซึ่งใครยัง ไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าพอไปดูอุลตร้าแมนแล้วไม่ได้กลับมาดูคลิปนี้เลยนะ กลับมาดูด้วยนะ อันนี้ความรู้สึกนะ ตอนแรกที่ขึ้นไปเลยนะ คือบูธอะผมเข้าใจว่ามันโรงหนังมันเป็นแค่ไม่กี่โรงนะ คืออุลตร้าแมนเนี่ยมันมีไม่กี่โรงใช่ไหมแล้วมันแบบเป็นรอบพิเศษด้วยต้องซื้อตั๋วต่างหากจากทางเด็กนะครับ แต่ว่า ขอเหอะตอนตั้งบูธอะช่วยมี stand-in ช่วยแบบมีภาพโปสเตอร์มี stand-in แปะ ให้เราแบบเป็นจุดสังเกตหน่อยได้ไหมอะครับแบบว่าอย่างน้อยแบบเป็นภาพเด็กเกอร์เป็นภาพดีนัทแบบว่าเป็น stand-in เป็นโปสเตอร์แปะหน่อยได้ไหมอะให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยตรงนี้คือจุดรับตั๋วนะอะไรหน่อยได้ไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ยังขัดใจอยู่ ผมพูดตั้งแต่คลิปตอนที่ไปดูอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟแล้วนะว่ามันเลือกที่นั่งไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับเลือกที่นั่งไม่ได้ นะครับ คือผมอยากให้ทำเหมือนเป็นระบบโรงหนังที่ว่าเฮ้ยพอจะซื้อตั๋ว มันจะมีให้เลือกเป็นแถบๆเลยใช่ไหมแบบว่าเป็นเก้าอี้เก้าอี้อย่างนั้นนะกดเลือกมาเลยว่าอยากได้เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมว่าทำอย่างนั้นมันดีกว่านะ ไม่รู้นะโดยส่วนตัวความคิดผมว่าทำอย่างนั้นมันสะดวกกว่านะคือเราจะได้ดูในที่ที่แบบว่าเฮ้ย เราอยากดูในที่เนี้ยเราอยากดูตรงนี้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 อะไรเงี้ยเราซื้อตั๋วก่อนเราก็จะได้ดูและได้เลือกที่นั่งก่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้ว ของแถม คือซื้อตั๋วเนี่ยครับ750 บาทนะครับก็จะมีของแถมก็อย่างที่บอกครับมีตั๋วเป็นรูปที่แปลงร่างนะครับแล้วก็พวงกุญแจนะครับแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อผมไม่มีปัญหาพวงกุญแจชอบมากแต่ ดีแฟชเชอร์เนี่ยทำไมต้องเป็นดีแฟชเชอร์ ผมว่าคนอาจจะชอบแต่ผมรู้สึกว่า มันพกพาลำบากไปเอาจริงๆผมว่าถ้าอย่างเงี้ยมาเขียนด้านหลังอะแบบหรือว่าเป็นแผ่นสลักด้านหลังเลยอะผมว่าอันเนี้ยมันจะดูพรีเมียมกว่าเยอะเลยนะครับ โอเคแต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้อะไรก็ ตัวหนังผมบอกเลยว่าอันนี้ตัวหนังอันนี้มาที่เรื่องตัวหนังแล้วนะ ตัวหนังสนุกมากสนุกแบบ เฮ้ยผมรู้สึกว่า The Movie นี้มันมีแบบความ แบบ ผมว่ามันสนุกอ่ะมันสนุกผมรู้สึกว่าสนุกกว่า episode เซตสนุกกว่า หลายๆรอบที่ผ่านมานะครับ แต่ผมแค่แอบเสียดายว่าไดนาก็มาเป็นแบบภาพแบบเหมือนเล่าอ่ะเพราะว่าผมก็เก็งไว้อยู่แล้วแบบว่า ไดนาน่าจะมาแบบว่าภาพ flashback การเล่าการอะไรเป็น stand ข้างหลังอะไรเงี้ยสรุปก็ตามนั้นครับเป็น ตามนั้นจริงๆก็คือไดนามาแค่นั้นนะครับแต่คือผมเสียดายอย่างหนึ่งว่าปมตัวร้ายเขาอะเปรยไว้ว่านี่คือตอนจบที่แท้จริงผมก็นึกว่าหรือว่าสเฟียร์โดนสร้างจากไอ้ตัวนี้วะคือมนุษย์ต่างดาวตัวนี้นึกออกไหม เป็นคนสร้างสเฟียร์แล้วก็ปล่อยไปทั่วจักรวาลให้จักรวาลเนี่ยวุ่นวายนึกออกปะ ผมก็เฮ้ยหรือว่าจะเป็นอย่างนั้นวะปรากฏเปล่าไอ้นี่ก็คือแค่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่ฉลาดแล้วก็อยากจะยึดครองจักรวาลแค่นั้นเองซึ่งสเฟียร์ไม่เกี่ยวแค่นั้นและที่มาที่โลกก็เพราะว่าได้ข่าวว่ามนุษย์โลกอะทำฆ่าสเฟียร์ได้แค่มนุษย์โลกเฮ้ยทำลายแค่มนุษย์โลกกำจัดสเฟียร์ได้ก็เลยมาที่โลกแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่าเอ้ยมันน่าจะเชื่อมโยงอย่างน้อยก็ปูหน่อยว่าเฮ้ยไอเนี่ยเป็นคนสร้างสเฟียร์นะเว้ยอะไรเงี้ย เป็นคนสร้างสเฟียร์ขึ้นมานี่คือบอสใหญ่ของจริง เอาเลยไม่มีนะครับ part ดราม่าแล้วอันนี้พูดถึง part ดราม่า part ดราม่าผมรู้สึกว่า คือปกติ part ดราม่าอุลตร้าแมนอ่ะจะไม่ค่อยสุดเพราะว่า ด้วยความว่าอุลตร้าแมนสมัยนี้มันไม่ได้ปูแบบเหมือนเมื่อตอนผมยังเป็นเด็กๆคือตอนผมยังเป็นเด็กๆยังเป็นยุคอะไรไดนาทิก้าไกอาอยู่เงี้ย แล้วก็ยาวมาถึงเบบี้วูสเนี่ยคือพอสิ้นสุดยุคเบบี้วูสเนี่ยอุลตร้าแมนมันจะไม่ใช่40 ตอน50 ตอนแล้วมันจะมาตัดแค่25 ตอน จบนะฮะซึ่งปม part ดราม่า part อะไรต่างๆอ่ะบางเรื่องมันก็ทำไม่สุด นะครับแต่ผมรู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันมาขยี้ปมได้รู้สึกแบบว่า เฮ้ยถามว่าสุดไหม ไม่สุด ก็ยังไม่สุดอยู่ดีนะแต่ว่าเฮ้ยเรามีอินเรามีอารมณ์ร่วมตาม เรามีอารมณ์ตามเรามีอารมณ์แบบว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยไอคนที่ดูเหมือนเป็นผู้นำเนี่ยแต่พอมึงได้เป็นผู้นำจริงๆอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือแบบรู้สึกว่ากดดันเหมือนกันไม่ได้แบบ โอ้ฉันนำฉันเก่งไม่ใช่ก็คือยังกดดันอยู่ว่าเชื่อให้กูเป็นผู้นำกูจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะฮะคนที่อยากจะทำตามความฝันพอได้ทำตามความฝันตัวเองก็รู้สึกว่ากังวลเหมือนกันมันทำให้รู้สึกว่าเออว่ะ คือเหมือนว่าต่อให้เราจะพูดเราจะเก่งแค่ไหนแต่พอแบบไปอยู่ในสถานการณ์จริงแม่งคือแบบว่า แม่งคือกดดันนะก็คือกดดันแบบกดดันจริงๆก็คืออาจจะทำไม่ได้นะว่าเพราะฉะนั้น part ดราม่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ปมใหญ่ มันไม่ได้ปมใหญ่ขนาดนั้นมันคือปม คือเหมือนปมแบบปมในใจเล็กๆนะฮะแล้วพอมันเฉลยออกมาแล้วมันรู้สึกว่าพอมันคลายปมผมรู้สึกว่าเออ มันสมเหตุสมผลมันก็แบบไม่ได้ดราม่าแล้วก็ไม่ได้จบง่าย คือบางซีซั่นอ่ะบางซีรีส์น่ะ มึงปูปมมาซะแบบโอ้โหใหญ่เลยแต่พอมึงฆ่าคือแบบว่าเหมือนมึงเอากรรไกรมาตัดฟับจบเลย มึงไม่ค่อยๆแก้ปมนะมึงเอากรรไกรมาตัดบึ๊บจบเลยขาดละจบละปมจบละหมดละ อะไรอย่างงี้นะฮะแต่คือผมรู้ว่าเอ้ยปมโอเคดีนะก็คือสนุกครับโดยรวมก็สนุกบอกเลยว่าสนุกสำหรับคนที่ชอบอุลตร้าแมนอย่างผมรู้สึกว่าเอ้ย บทไม่ลิเกเว้ยไม่ลิเกจนเกินไปแล้วก็ ไม่ได้แบบ ปกป้องโลกไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ถามว่ามีจุดที่มัน แม่งๆอยู่ไหมมีก็คืออย่างจุดตอนจบตอนใกล้จบที่ทุกคนมอบพลังให้พระเอก นะทุกคนส่งมือให้พระเอกส่งกระแสจิตให้พระเอกนะครับแต่ฮันเนจิโร่ มึงมาได้ไงมึงเข้ามาในจิตใต้สำนึกพระเอกได้ไงคือฮันเนจิโร่มันก็คือยอมรับอะถ้าในหนังคือมาฮันเนจิโร่มาเป็นเพื่อนใช่ไหมแต่ มึงเป็น AI นะเว้ยมึงเป็น AI มึงก็ ไม่น่าจะมาได้ไหมมึงไม่น่าจะเข้ามาในโลกจิตวิญญาณได้นะ มึงมาได้ไงวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะซึ่งเราปล่อยผ่านไปได้นะครับแต่บทมันก็อย่างที่บอกครับมันไม่ได้ลิเกมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็สนุกนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาบ่นให้ฟังนะครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ